สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เนาะเราก็เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาอยู่ที่ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ของเรานั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูภาพนิดนึงนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ของเรานะคะ อยู่แบบนี้นะคะนะลูกนะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะก็ยังอยู่ที่บ้านกันอยู่เนาะเดี๋ยวเราก็มาเรียนนะคะ โดยการดูผ่านวิดีโอที่ครูเนี่ยเตรียมไว้ให้ไปก่อนนะคะ ก็วันนี้เนาะเราจะมาทำอะไรกันนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้นะคะ วิธีการส่องเซลล์นะคะ อย่างง่ายเลยนะคะ เป็นเซลล์สิ่งมีชีวิตได้แก่ 1 เซลล์พืชและ 2 เซลล์สัตว์นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เซลล์พืชเนาะเราก็มีตัวอย่างนะคะ ที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้อยู่ 2 อย่างก็คือ 1 นะคะ หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวครูให้ดูนะจ๊ะ นี่จ้าเห็นไหม สีเขียวๆอยู่ในน้ำแบบนี้ แล้วก็ชอบอยู่ในอ่างปลาหรือว่าในบ่อน้ำหรือว่าในแม่น้ำแถวๆแถวๆที่เราอยู่นี่แหละ มีใครรู้บ้างว่ามันชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรเอ่ย ตัวนี้นะคะก็คือสาหร่ายหางกระรอกนั่นเองแต่อย่าพึ่งนะคะ ตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะชื่อว่าสาหร่ายหางกระรอก แต่จริงๆแล้วนะคะ เขาจัดอยู่ในอาณาจักรของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าพืช เนื่องจากว่า เขาเนี่ยมีโครงสร้างเป็นเนื้อเยื่อมีใบนะคะ มีทุกอย่างเหมือนพืชมีเลยนะคะ แต่เอ๊ะ แล้วทำไมเราถึงเรียกมันว่าสาหร่ายล่ะ ก็เข้าใจง่าย ๆเลยค่ะว่า คือเราเนาะเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมีเขียวๆแล้วอยู่ในน้ำเราก็เรียกมันว่าสาหร่าย แต่ในความเป็นจริงค่ะ ตัวนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ ลูกนะเห็นไหมหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูให้ดูใกล้ๆนะจ๊ะหน้าตาแบบนี้นะคะ เราเรียกมันว่าสาหร่ายหางกระรอก แต่จริงๆแล้วเขาจัดอยู่ในสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรพืชนะคะ จัดเป็นพืชที่อยู่ในน้ำชนิดหนึ่งนั่นเองนะคะ นี่ให้ดูนะคะแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูส่องดูกันว่าถ้าเราเอาเจ้าไอสิ่งเนี้ยนะคะ ตัวเนี้ย ไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์แล้วนะคะ เราจะเห็นเป็นแบบไหนนะคะ อันต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาส่องตัวนี้เลย ทุกคนต้องรู้จักดีนะคะ เวลาแบบคุณแม่บอกว่านักเรียน ลูกไปปอกหอมให้แม่หน่อยนะคะ หลายๆคนก็จะบอกไม่เอานะคะแสบตานะคะ ตัวนี้เองนะคะนี่เดี๋ยวเราจะไปส่องตัวนี้ค่ะ เซลล์เยื่อหอมนะคะ นี่ตัวนี้เลยนะคะ เอ๊ะแล้วสองตัวนี้เนี่ย เป็นพืชเหมือนกันเนาะแต่มาจากคนละส่วน แล้วถ้าเราเอาไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์แล้วอะนักเรียนคิดว่ามันจะเหมือนกันไหม อันนี้เป็นคำถามที่ฝากให้คิดนะคะ ระหว่างที่เรายังไม่ได้ไปส่องนะคะ อันนี้สองตัวนะ อันนี้ก็พืชชนิดหนึ่ง สีเขียวๆแต่อันนี้คือหอม ก็เป็นพืชชนิดหนึ่งเหมือนกันแต่ถ้าเราไปส่องแล้วอ่ะมันจะเหมือนกันหรือเปล่านะคะ หลังจากที่เราส่องตัวนี้แล้วนะคะเราก็จะมาส่องสิ่งมีเซลล์ของสัตว์นั่นเองนะคะเซลล์สัตว์ที่เราจะส่องในวันนี้ค่ะก็คือเซลล์ของตัวเราเองนั่นก็คือเซลล์เยื่อบุข้างแก้มนั่นเองนะคะซึ่งเซลล์เยื่อบุข้างแก้มคือไม่ใช่ข้างแก้มตรงนี้นะลูกแต่ที่อยู่ข้างในปากของเราเดี๋ยวเราจะใช้นะคะไม้จิ้มฟันเนาะขูดเบาๆนะคะแล้วก็เอาไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์เราก็จะได้เห็นว่าแก้มของเราเนี่ยนะคะข้างในมันมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวครูจะพานักเรียนเริ่มไปส่องกันเลยเนาะเริ่มจากอันแรกก่อนละกันนะคะง่ายที่สุดเลยก็คือตัวนี้นะคะสาหร่ายหางกระรอกนั่นเองนะคะซึ่งเวลาที่เราจะส่องใช่ไหมเราอ่ะก็จะไม่เอาทั้งหมดนี้ไปส่องนะแต่ว่าเราค่ะจะเด็ดใบของเขาค่ะมาแค่ใบเดียวนะคะแบบนี้เลยนะคะใช้ตัวนี้เลยนะคะ ปากคีบนะลูก เด็ดมาแค่นี้ค่ะ ใบเดียวใบเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะเอาไปวางลงในสไลด์นะคะแล้วก็เอาไปส่ง นะคะ
ค่ะ อันดับต่อมานะคะ เราก็จะมาดูวิธีการเตรียมสไลด์นะคะ อันดับแรกเนาะ เราก็เตรียมนะคะสไลด์นะคะให้เรียบร้อยนะคะลูก แล้วก็ เรานะคะก็หยดน้ำค่ะ 1 หยดนะคะ โดยใช้ dropper เนาะ หยดน้ำนะคะ เอามาแล้วก็หยดลงไปนะคะ บนสไลด์ของเรานะคะลูก ต่อไปค่ะ เรานะคะก็จะนำสาหร่ายหางกระรอกที่เราเด็ดไว้ 1 ใบเมื่อกี้นี้นะคะ เด็ดไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เอามาใส่ลงตรงนี้เลย ตรงหยดน้ำที่เรานะคะ วางเอาไว้นะคะ พอหยดน้ำเรียบร้อยนะคะ วางสาหร่ายหางกระรอกเรียบร้อยเสร็จแล้วค่ะ ให้เรานะคะนำเจ้าสิ่งนี้ค่ะ มีลักษณะนะคะ เป็นสี่เหลี่ยม เป็นกระจกเล็กๆนะคะ เราเรียกมันว่ากระจกปิดสไลด์นะคะ ลูกนะ กระจกปิดสไลด์นะคะ หรือ cover glass นะคะ หรือว่า cover slide ก็ได้นะคะ กระจกสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะ เอามาเรียบร้อยเสร็จนะคะ เราก็จะนำมันนะคะ ไปวางปิดลงบนเจ้าสาหร่ายหางกระรอกที่เราวางลงไปเมื่อกี้ค่ะ เอาวางลงไปนะคะ เพื่อปิดมันอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะนำไปส่องเนาะ เวลาวางก็ค่อยๆวางนะคะ เพื่อไม่ให้มันเกิดฟองอากาศนั่นเองนะคะ นี่แล้วเราก็จะได้นะคะสไลด์ที่เราจะนำไปส่องในกล้องจุลทรรศน์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเซลล์ที่เราส่องอ่ะมันเป็นยังไงเนาะแล้วก็ถ้าใครมองไม่ทันนะคะวิธีการวางนะคะกระจกสไลด์นะคะไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิธีการคือให้เรานะคะเอากระจกปิดสไลด์มาค่ะวางเอียงไว้แบบนี้นะคะเฉียงๆแบบนี้เนาะประมาณ45องศาโดยประมาณนะคะ แล้วเราก็เอาเข็มเขี่ยนะคะมาวางไว้แบบนี้นะคะนี่แล้วเราก็ค่อยๆปล่อยนะคะปิดแบบนี้นะคะเพื่อไม่ให้เกิดฟองอากาศนั่นเองนะคะ ได้แบบนี้เองนะคะ ค่ะต่อไปนะคะนักเรียนนะคะเรานะคะก็จะมาศึกษาค่ะเซลล์เยื่อหอมแดงนะคะวิธีการก็คือเรานะคะจะเอาหอมแดงเนาะมาผ่าแล้วก็ลอกกลีบของเขาเนี่ยขึ้นมาสักหนึ่งอันนะคะแล้วก็เราจะทำการนะคะลอกเยื่อด้านในค่ะลอกเยื่อด้านในนะคะของเซลล์เยื่อหอมแดงนะคะโดยใช้เนาะ forceps นะคะหรือปากคีบตัวนี้ค่ะช่วยลอกออกมานะคะก็ค่อยๆดึงนะลูกนะค่อยๆดึงนะคะดึงออกมาค่ะมันก็จะมีลักษณะค่ะเป็นเยื่อใสๆแบบนี้นั่นเองนะคะนักเรียนเห็นไหมคะดูนะเดี๋ยวครูจะลอกออกมาให้ดูนะคะนี่ค่ะเป็นเยื่อใสๆนะคะแบบนี้นะคะลอกออกมานะคะลอกเยื่อด้านในนะคะของเซลล์เยื่อหอมแดงนะคะเพื่อนำไปศึกษาค่ะเนาะพอเราลอกได้แล้วนะคะลักษณะของเขาค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็นำไปวางนะคะลงบนสไลด์ค่ะพอเราวางลงบนสไลด์เสร็จนะคะเนื่องจากว่าลักษณะของเยื่อหอมแดงค่ะมันไม่มีสีเนาะ เวลาเราไปส่องมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะเราก็ทำการย้อมสีค่ะด้วยสารละลายที่ชื่อว่าไอโอดีนนะคะสารละลายไอโอดีนนะคะย้อมให้มันมีสีนะคะ พอเราย้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าตัวอย่างของเราอะค่ะ เยื่อมันมีการพับหรือว่ามันเบี้ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรานะคะสามารถใช้เข็มเขี่ยเนาะในการช่วยมันเนี่ยให้มันคลายออกมานะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราไปส่องอะมันจะได้เห็นเซลล์ชัดเจนนะคะ พอเซลล์ของเราเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็ทำการค่ะเหมือนเดิมเลย ปิดด้วยกระจกปิดสไลด์นะคะ ทุกๆครั้งนะคะลูกนักเรียนจำไว้เลยนะ เราจะส่องนะคะ เราเอาตัวอย่างวางลงไปบนสไลด์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องมีการปิดนะคะ ด้วยกระจกปิดสไลด์ทุกครั้งเนาะเพื่อช่วยให้เรานะคะสามารถมองเห็นภาพได้นั่นเองนะคะนี่พอเราปิดเรียบร้อยเสร็จแล้วค่ะ มันนะคะก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปส่องกันนะคะว่าพอเราส่องแล้วเป็นยังไงค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ขูดเบาๆนะคะ บริเวณข้างแก้มนะคะ คล้ายๆการแปรงฟันนั่นเองนะคะ เราก็จะได้นะคะเยื่อบุข้างแก้มออกมานะคะ อยู่ที่ไม้จิ้มฟันของเรานะคะ หลังจากนั้นเนาะเราก็จะนำนะคะไปกลิ้งค่ะ บนหยดน้ำที่เราเตรียมนะคะ หยดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ บนสไลด์ค่ะ กลิ้งไปนะคะ เนื่องจากว่าเซลล์มันมีขนาดเล็กเนาะ เพราะฉะนั้นนักเรียนขูดออกมาก่อนนะคะ ขูดออกมาเลยนะคะ เบาๆนะคะ ถูเบาๆพอนะคะ เยื่อบุข้างแก้มจะออกมาเองนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะทำการย้อมสีนะคะ เนื่องจากว่าเซลล์เยื่อบุข้างแก้มเนี่ยเขาใสไม่มีสี เพราะฉะนั้นเราจึงต้องใช้สารละลายไอโอดีนนะคะ สารละลายไอโอดีนนะคะ ในการย้อมสีเหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ปิดด้วยกระจกปิดสไลด์นะคะ นี่ก็เอากระจกปิดสไลด์มานะจ๊ะ แล้วก็ปิดแบบเดิมเลยนะคะ วางเฉียง 45 องศา แล้วก็ปล่อยปิดแบบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนนะคะก็จะได้เห็นนะคะความแตกต่างของเซลล์ทั้ง3ชนิดนะคะก็ได้แก่1นะคะเซลล์เยื่อหอมแดงนะคะ2เซลล์สาหร่ายหางกระรอกนะคะแล้วก็3เซลล์เยื่อบุข้างแก้มนะคะก็เชื่อว่านะคะกิจกรรมนี้เนาะคงนะคะจะช่วยเสริมสร้างนะคะประสบการณ์ให้นักเรียนนะคะได้เห็นความแตกต่างของเซลล์มากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ